สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่ในช่องบ่าวชาวนาสาวสาสุข ก็ก่อนหน้านี้บ่าวเนมพาเขาพืชไร่พืชสวนพืชไร่ไปหลายแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเขาพืชสวน มื้อนี้สิพามาปลูกสลัด ก็แปลงเฮาก็บ่ทันเสร็จดีปานใด อันนี้ก็ในการเฮ็ดนี่ก็น่าจะประมาณ2 เดือน3 เดือนกับเดือนที่3แล้วบ่ทันแล้ว ก็คิดว่าน่าสิแล้วภายในเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวเฮาสิมาขังตะข่ายบ่ให้ไก่เข้าก่อน แล้วก็เฮาสิเอาผักสลัดมาลงแปลง เพราะว่าเฮาเพาะไว้โดนละ กาสลัดเฮาก็ใหญ่พอที่เต็มที่พอสิได้ลงแปลงนะไปนี่ใช่ว่าไปเอาผักกาสลัดกันเลย
ก็เอาไปปลูกตามดอนมัน
ก็กาสลัดเฮาก็ประมาณ3 อาทิตย์ได้เนาะฮอดบ่
ประมาณนั้น
น่าจะประมาณ3 อาทิตย์แหละ ก็ เบี้ยตัวนี้ก็สิเป็นเม็ดที่เฮา ส่วนหนึ่งก็เป็นเม็ดที่เฮาเก็บเอง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเม็ดที่เฮาซื้อมา ตัวนี้ก็สิเป็น กรงหมาเก่า ที่ใส่บักอ้วนมาก็บ่ได้ใส่หลังจากเอาขนมันมาใส่อันนั้นก็มันบ่เข้ากรงอีกเลย ก็เลยเอามาใส่ กากผักเพราะว่านกมันจิก นี่ อันนี้สิเป็นกากผักของเฮา นี่ก็สิมี ในนี้ก็สิมี3 ชนิด ตัวนี้สิเป็นใบยักษ์ๆนี่เป็นฟิลเล่ ตัวนี้เป็นคอส คอสเขียว สี่ตัวนี้ เป็นคอสม่วง แล้วก็ตัวนี้เป็นบัตเตอร์เฮด โอ้บ่แม่น บัตเตอร์เวีย สีม่วง ที่จริงเฮาเพาะบัตเตอร์เฮดนำแต่มันบ่ขึ้น โดน น้องเห็ดหอมเฮา กระทืบ ตัวนี้ก็สิเป็นกาตัวนี้เพาะหลัง ตัวนี้เพาะหลัง ตัวนี้ชุดก่อนนี่ ตัวนี้ชุดก่อนสิเป็น2ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เฮาสิเอาเบี้ยพริกใส่เข้าไปนำกำลังงอก ไปเดี๋ยวมื้อนี้เอาถาดนี้ไปปลูกก่อน เฮาก็สิปลูกร่วมกันเลยเฮ็ดแปลงเดียว เพราะว่าตอนเพาะ เฮาเพาะใส่กัน ช้อนอยู่หม้องใด ตัวนี้ ถ้าเป็นพวกคอดเฮาสิใส่ตัวนี้ใส่หาต้นได้แต่ถ้าเป็นนี่ ฟิลเล่เฮาสิใส่แค่4เพราะว่าพุ่มน้องสิใหญ่กับปัตเตอร์เวียพุ่มน้องสิใหญ่ เดี๋ยวเอา ฟิลเล่กับ ปัตเตอร์เวียก่อน เจาะหลุมไปเลย คืบยาวๆ สี่หลุม เอาใส่ซ้อนนี่ล่ะยกออกมา อุ้ย ก็ตัวนี้ปลูกก็ประมาณ 45 รวมตั้งแต่อยู่ในถาดจนฮอดเก็บเกี่ยวนี่ประมาณ
พ่อค้า
45 มื้อ
40-50 วัน
แม่น 40 ถึง 50 วัน ฟิลเล่เนี่ย พวกฟิลเล่ พวก สลัดแก้ว สิโดนกว่าพวกคอส 5 มื้อ สิใหญ่ช้ากว่าเขานิดนึง เพราะว่ามันเป็นทรงพุ่ม ที่จริงนี่ปีที่แล้วนี่ได้เก็บขายแล้วเด้ ปีนี้ <laughs> เฮ็ดสวนช้า
ปีนี้เขาหางานให้หลาย
มันหลายโพดปีนี้ ใกล้แล้วล่ะ ก็แปลงหนึ่งก็เกือบหมดถาดหนึ่งพอดี เพราะว่าบางต้นมันบ่งาม เราก็บ่เอา แต่ต้นงาม ก็หลังจาก ปลูกแล้วเราก็ สิเอาน้ำหด น้ำของเราก็สิเป็นแบบ ละอองฝอยๆ ใส่ถังฉีดยา แต่ถังฉีดยาตัวเนี้ยเราซื้อมาแยกต่างหากไว้สำหรับฉีดน้ำหดสลัดเลย แล้วก็อีกประมาณ 5 มื้อ เดี๋ยว สิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งก็สิพรวนดินเอาปุ๋ยใส่ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวชาวนาสาวสาสุขนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ